เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่องเอ่อ Mr. Kanun Gamer นะครับผมเอาวันนี้ผมมี trick เล็กๆ จะมาแนะนำอีกหนึ่ง trick นะครับสำหรับผู้ที่ใช้การ์ดจอเอ่อ NVIDIA นะครับหรือว่าการ์ดจอค่ายเขียวนั่นเองนะครับผมโอเคครับไม่รอช้าเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวนี้นะครับคลิกขวาที่หน้าจอตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ NVIDIA Control Panel ครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวนี้นะฮะต้องไปโหลดใน Google ก่อนนะครับก็จะเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ Google ครับผมแล้วพิมพ์หาว่า NVIDIA Driver ครับกดเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวแรกนะครับผมกดเข้าไปที่ตัวแรกเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เราก็เลือกการ์ดจอรุ่นที่เราใช้นะฮะตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น GeForce นะฮะแล้วก็เป็นซีรีส์ซีรีส์สามพันนี่เราไม่ค่อยเห็นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นซีรีส์ซีรีส์สองพัน ตัวธรรมดาครับ สองพัน อาจจะเป็น สองพันแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ Windows ก็เป็น Windows สิบ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้ก็เป็นตัว Driver English กดค้นหาไปนะครับผมแล้วก็นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะว่าเป็นการ์ดจอรุ่นไหน ใครที่ใช้การ์ดจอรุ่นไหนก็ลอง search รุ่นที่เราใช้นะครับผมโอเคครับทีนี้ครับผมหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะทุกคนจะได้ตัวนี้ครับคลิกขวาที่หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับผมแล้วเลือกไปที่ NVIDIA Control Panel ครับโอเคครับคลิปนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้อธิบายส่วนประกอบสำคัญมากเพราะว่าหลักๆแล้วต้องการแค่ที่ว่าสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอไม่ได้แรงมากครับปรับให้ปรับให้มันจะพอปรับเรียกว่าอะไรล่ะปรับให้พอเล่นเกมได้เล่นลื่น โดยที่เราไม่ได้แคร์ว่าภาพจะสวยขนาดไหนเนาะเราก็ต้องดัน frame rate ขึ้นมาเพื่อให้มันไม่ lag หรือไม่กระตุกก่อนนะครับโอเคครับเริ่มเลยครับผมตัวแรกนะครับ adjust image setting with preview ครับให้ทุกคนเลือกมาที่ตัวนี้นะครับดู หนึ่ง สอง สามคำว่า use my preference กดมาตัวนี้นะครับผมตอนแรกแต่ละคนจะเป็นคำว่านะครับเป็นคำว่า quality เนาะกดมาที่ performance ครับผมก็ apply ไปนะครับ apply ไปแล้วนะครับผมให้ทุกคนไปที่ตัวที่สองนะครับ manage ทรี ดี setting ครับสำหรับใครที่ไม่ทันตัวนี้กดหยุดคลิปแล้วก็ปรับตามไปเลยนะครับผมผมจะไปเร็วอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรนะครับผมสำหรับตัวแรกนี้นะฮะเป็นตัว image sharpening ครับก็คือพอผมใช้ตรงภาพเนาะให้ทุกคนเปิดเอาไว้เนาะเป็น on นะฮะแล้วก็ปรับเป็นค่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วก็ ignore film grain ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ติ๊กถูกที่ จี พี ยู scaling แล้วก็โอเคครับตัวที่สองนะครับเป็น ambient occlusion ครับให้ปรับเป็น performance นะครับหรือว่าประสิทธิภาพสูงสุดครับตัวที่สามครับ anisotropic filtering นะครับตัวนี้นะครับปรับเป็น off นะฮะปิดไปครับตัวที่สี่นะครับอ่าอะไรเนี่ย <laughs> anti-aliasing เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับผมปรับเป็น off ไปนะฮะปิดไปเลยครับตัวที่ห้าครับอ่า interesting gamma correction นะฮะตัวนี้เปิดเป็น on ไปครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผม interesting mode ครับตัวนี้ก็ปรับเป็น off ไปนะครับตัวนี้ฮะเป็น off เนาะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างครับอ่าเลื่อนลงมาข้างล่างมาเริ่มที่หัวข้อ background application max frame rate นะครับตัวนี้ปรับเป็น off ไปครับไม่ต้องไปยุ่งเลยนะฮะปรับเป็น off เอาไว้เออ แล้วก็ CUDA จี พี ยู ตัวนี้ก็คือตัว core ของ จี พี ยู CUDA เนาะปรับเป็น on เลยครับนี่ครับใช้การ์ดจอเราปรับเป็น on ไปเลยเนาะแล้วก็ ดี เอส อาร์ factor ตัวนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าแปลมันคืออะไรนะ แต่ว่าผมผม off ครับผมปิดเอาไว้ แล้วก็ low latency mode ครับ ตัวนี้ให้เปิดไว้นะฮะ ตัวนี้ต้องเปิดเอาไว้เป็น on ครับ แล้วก็ max frame rate ตัวนี้ผม off เอาไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้อ่าอย่างจอที่เป็นที่เป็น frame rate ล็อกเอาไว้ ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับอาจจะปรับเป็น on แล้วก็เลือกเป็น ร้อยสี่สิบสี่ ได้เนาะแต่ส่วนผมมาผมปิด off ไว้เลยเพราะว่าผมจะให้ตัวเกม ผมจะไปปรับในตัวเกม หรือว่าปรับในที่หน้าจอหลักตัวเองเลย จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับตัว NVIDIA ครับ โอเคครับ ตัวตัวต่อไปนะฮะ เป็น multi multi frame sample เอ เอ ครับ ตัวนี้เป็น off นะฮะ ปิดเอาไว้ ตัวนี้ครับ OpenGL Rendering จี พี ยู ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นการ์ดจอนะครับ ตอนแรกก็จะเป็น Auto Select ฮะ ผมเลือกที่จะใช้การ์ดจอเป็นหลักเลย แล้วก็ Optimize for Compute Performance ตัวนี้เป็น off นะครับ ปิดเอาไว้ครับ อ่า ทีนี้ครับ จุดสำคัญ สอง จุดที่ค่อนข้างจะเห็นผลเลย จะคือคำว่า Power Management Mode แล้วก็ Preferred อ่าไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะมี Power Management Mode นะครับ ตัวแรกนี่นะฮะที่เป็นตัวสำคัญเลย ให้ทุกคนปรับเป็นคำว่า Prefer Maximum Performance นะฮะ ตัว Preferred Refresh Rate แล้วก็จะเป็นชื่อจอของเราเนาะ ตรงนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันปรับเป็น Highest Available ไว้ครับ นี่นะ Highest Available ครับ อ่า Shader Shader ไม่อ่านออกป่ะ Shader Shade ครับผมปรับเป็น on ไว้นะฮะ แล้วก็ Texture Filtering Anisotropic Sample Option น่าจะใช่นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น on ไว้ครับ ตัวนี้ครับ Texture Filtering Negative แอล โอ ดี Best ปรับเป็น Allow นะครับ เป็นอนุญาตเอาไว้ครับผมนะตัวนี้ตัวสำคัญอีกตัวนึงครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้คือจะเป็น Power Management Mode เนาะเราปรับเป็น Prefer Maximum Performance ก็คือใช้ประสิทธิภาพสูงสุด ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง Texture Filtering Quality ครับ ตัวนี้ถ้าปรับไม่ดีก็จะมีส่วนเรื่องของภาพสวยขึ้นจริง แต่ว่า frame rate ก็อาจจะมีdrop บ้างสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอแรงๆ ก็ปรับเป็นตัว Quality ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่การ์ดจอไม่แรงอย่างของผมเนี่ย ผมใช้แค่ เก้าร้อยหกสิบ เนาะแต่ว่าจอผม ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ผมต้องการดันให้เฟรมมันไปสูงที่สุด แต่ไม่ต้องไม่ได้แคร์ว่าภาพให้มันสวยมากเนาะปรับเป็น High Performance เนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับ Texture Filtering ใช่เนี่ย Optimization ปรับเป็น on นะครับ แล้วก็ Thread Optimization ปรับเป็น Auto ครับ แล้วก็ Triple Buffering ตัวนี้เป็น off นะครับ แล้วก็ VSync ครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการล็อกล็อกภาพหน้าจอให้อยู่ใน frame rate เฟรมใดเฟรมหนึ่งเนาะสำหรับใครที่บางทีซื้อจอ ร้อยสี่สิบสี่ มาแต่ว่าเฟรมในเกมทำไมเล่นได้ หกสิบ เฟรมตลอดเวลา หรือว่าใครที่เล่นในมือถืออย่างเงี้ยอ๋อทำไมเล่น อาร์ โอ วี แล้ว frame rate ล็อกที่ สามสิบ เฟรมทำไมคนอื่นล็อกที่ หกสิบ เนี่ยต้องมาดูต้อง VSync นะฮะก็จะเป็นเรื่องการล็อกเรียกว่าอะไรล็อกค่า frame rate ของหน้าจอไว้ครับนี่ต้องเป็น off ไหมนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ Visual Lightly Pre-rendering Pre-render Frame ครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งเนาะอาจจะไปเร็วๆนะฮะ ไม่ได้แปลอะไรมากมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้สนใจหรอก เราต้องการให้มันแรงและเร็ว เราไม่ต้องการให้ภาพมันสวย <laughs> โอเคครับผม แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะฮะ Program Setting ครับ ไปที่ Add เนี่ยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ search เกมที่เราต้องการให้มันเข้าไปอยู่ครับ หรือว่าจริงๆแล้วบางเกมที่เราโหลดมาครับ ขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะฮะ มันจะไปอยู่ตรงนี้เลยครับ เราต้องดึงให้เกมเราเข้ามาอยู่ในส่วนของตั้งค่าที่เราเพิ่งตั้งค่าเมื่อกี้ไปนะฮะเนี่ยครับ ต้องลองเลื่อนดูอย่างของผมเนี่ย เล่น Dota ทู เป็นหลักเนาะ ผมก็จะใส่ Dota ทู เข้ามา อยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ <laughs> โอเคครับผมไปที่ตัวนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้ผมเออผมได้ตั้งค่าไว้แล้วผมจะ no ไว้นะฮะ เพราะว่าทุกอย่างผมได้เซตไปหมดแล้ว ตัวนี้ครับ configure surround physical ตัวนี้ดูคำว่าเนี่ยครับ physical setting เนี่ยนะฮะ processor ที่ปรับเป็นการ์ดจอนะครับ NVIDIA GeForce ของใครก็ว่าไปฮะ ครับผม แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ Change Resolution ครับ ตัวนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าจอของเราส่วนใหญ่นะครับ เราจะใช้จอที่ขนาด Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ให้เข้ามาดูนะบางทีจอ บางทีเราใช้จออ๋อจอ Full เอช ดี แต่เราเราไปปรับภาพแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ย มันก็จะดึงประสิทธิภาพไม่สูงสุดเนาะ ภาพมันก็จะอ่าบวมๆหน่อย เราก็จะใช้เนี่ยครับขนาดของหน้าจอเขาเองก็จะเป็นเนี่ยครับ native ของผมก็คือ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เนาะ แล้วก็ refresh rate ตัวนี้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะที่ผมบอกไปคือจอผมมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ผมก็จะปรับเต็มไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์โอเคครับ ที่ตัวต่อไปนะครับผม มาที่คำว่า adjust desktop color setting เนี่ยนะฮะ ดูที่คำว่า digital vibrance นะครับ ตอนแรกครับตัวเลขจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนมาที่ แปดสิบ ครับ เห็นไหมฮะ เห็นความสว่างสีไหมฮะ เห็นเห็นความแตกต่างไหมครับ ตัวนี้จะเห็นผลพอสมควรสำหรับคนที่เล่นเกมแนว พับจี นะฮะ สีก็จะออกแบบออกแบบออกได้ว่าอะไรล่ะ ออกแบบแจ่มๆ ใสๆหน่อยทำให้สามารถแบบมองตัวละครหรืออะไรเงี้ยง่าย สีมันจะอมอมอมนวลๆเนี่ยฮะ ผมว่ามันมีผลช่วยให้การมองเห็นเวลาที่เราเล่นเกมแนว Battle Royale ครับ แนวที่ว่าต้องเจอ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่ง คนเราเล่นในคล้าย พับจี เงี้ยเนาะอืมทำให้เรามองหาคนง่ายขึ้นทำให้เราเล่นง่ายขึ้น โอเคครับ แล้วก็เมื่อกี้ครับผมตกจุดสำคัญไปจุดหนึ่งตรง Change Resolution ที่ผมพูดเรื่องการปรับหน้าจอขนาดของหน้าจอให้เราใช้แล้วก็ frame rate เนาะให้ทุกคนมาดูที่คำนี้ตัวนี้ครับ ตัวเลือกหัวข้อที่ สาม นะครับ apply the following setting นะฮะ ตอนแรกจะเป็นคำว่า use default color setting ต้องเปลี่ยนเป็น use NVIDIA color setting นะฮะ แล้วก็ค่าก็จะตามนี้เลยครับ จริงๆก็ไม่ได้ไปไปไปปรับอะไรเขาเนาะก็จะเป็นค่าหลักๆตามนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ให้กด apply ไปทีจริงๆผมกด apply ไปแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้มันหายไปแล้ว ครับผม หลักๆการ setting ก็จะประมาณนี้นะฮะ คลิปก็จะเร็วๆหน่อยเนาะ เพราะว่าจะไม่อธิบายอะไรมาก ต้องการให้ลองใช้เลยครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาก็แจ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วใครที่ใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างก็จะได้เป็นการเอาไปปรับใช้ในปรับปรุงในอนาคตสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ